ไม่ได้ผิดหวังไม่ได้อกหักก็เศร้า นะคือยังไงครับคือคนที่ใจไม่ได้ผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใจไม่ได้มอบหมาย ใจที่ มีความกังวลหรือว่าไม่มีที่พึ่งที่แน่นอน ใจที่มันไม่อยากเก่งต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเศร้า นะเหมือนคือใจเนี่ยมันจะต้องผูกพันกับอัลลอฮฺ มันต้องมีการเชื่อมโยงต่อสายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่ใจเราขาดการซิกรุลลอฮ์ขาดการตออัตต่ออัลลอฮ์ขาดการยะเก่นเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เนี่ยใจมันจะเศร้า คนที่มีความผิด เผลอทำความผิดแอบทำความผิดอะไรบางอย่างเนี่ยใจจะเศร้าใจจะไม่ชื่นบาน ตื่นเช้ามาจะไม่มีความสุขนะฮะเข้านอนไปก็เข้านอนแบบไม่มีความสุขมันมีความกังวลมันเหมือนกับมันห่วงอะไรบางอย่าง นั่นใจเศร้านะฮะเขาบอกอย่าปล่อยให้ใจเศร้าเพราะถ้าหากว่าใจเศร้าเนี่ยร่างกายทรุดโทรม คือให้หัวใจเนี่ยเบิกบานทำยังไงที่ใจหัวใจเบิกบานคือการซิกรุลลอฮ์